จาก หกพันสี่ร้อย กว่าล้านคนเนี่ย ห้าสิบ ล้านไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าผมถ้าผมจะบอกว่า homosexual ในโลกนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่ชอบเพศเดียวกันมีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนท่านว่าผม over ไหม ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ จะไม่เคยมีศาสนาไหน อธิบายเรื่องนี้มาก่อน โอเคไหม ถ้าเราเห็นตรงนี้เราจะได้ ยอมรับความหลากหลายของ คนที่คิดไม่เหมือนเรา ผมไม่คิดเลยว่าสูตรสร้างโลกเนี่ยมันจะชัดได้ขนาดนี้ทำให้เรา ได้คำตอบอะไรที่เป็นสากล ตกลงใครเป็นผู้สร้างโลกครับผม พระเจ้าให้ใครสร้างตามกฎที่พระเจ้าวางไว้ ธรรมชาติแล้วใครเป็นผู้ค้นพบกฎธรรมชาติครับ พระพุทธเจ้าท่านพบอะไรดูดีๆนะ เวลาเราเรียนหนังสือแล้วเราถูกอาจารย์ตัดเกรดเนี่ยอาจารย์ใช้ curve ตัดหรือเปล่า แล้วแบ่งเราเป็นเกรดอะไรครับ A B C D ขอโทษครับ ใครเป็นคนแบ่งเกรดมนุษย์เป็นบัวสี่เหล่ามาก่อนในโลกนี้จ๊ะ อันที่เราถูกตัดเกรดเป็น A B C D เนี่ยตัดตามพระพุทธเจ้าป่ะ พระเจ้าท่านเห็นธรรมชาติตรงนี้มาแล้วเห็นไหม และนี่แหละครับเพราะมนุษย์มีความหลากหลาย จึงเป็นไปไม่ได้ที่โลกจะมีศาสนาเดียวและเป็นไปไม่ได้ที่ศาสนาใหญ่ๆในโลกนี้จะมีนิกายเดียว ดังนั้นท่านพุทธทาสจึงไม่บอกให้เราเปลี่ยนศาสนาหรือรวมศาสนาแต่ท่าน บอกให้เรา เข้าให้ถึงแก่นของศาสนธรรม ถ้าคนพุทธอยากมีความสุขต้องละชั่วทำดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เบิกบานด้วย ปัญญาแต่ถ้าเป็นคริสต์เป็นมุสลิมอยากมีความสุขต้องศรัทธาในพระเป็นเจ้าและละชั่วทำดีมีอะไรสองข้อที่เหมือนกัน ละชั่วทำดีแต่ถ้าเป็นพุทธต้องพัฒนาปัญญาแต่ถ้าเป็นคริสต์เป็นมุสลิมก่อนละชั่วทำดีต้องศรัทธาในพระเป็นเจ้าเดี๋ยวคำสอนของสองกลุ่มนี้จะเจอกันก่อนจบ โอเคไหมครับแล้วเราจะได้คำตอบที่เป็นสากล ตกลง ถ้าใครเห็น ธรรมชาติของ curve รูระฆังคว่ำจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์สามอย่างวันนี้และเดี๋ยวนี้ถ้าเราตระหนัก นั่นก็คือ ข้อหนึ่ง ถ้าเรารู้ความหลากหลายตรงนี้ ต่อนี้เราจะไม่รังเกียจคนที่คิดคนละอย่างกับเราแล้ว เราจะเลิกรังเกียจคนที่ผิวคนละสีพูดคนละภาษานับถือคนละศาสนาหรือเชื่อคนละนิกายเพราะเราเลือกเกิดไม่ได้จริงไหม เราอยากเกิดมาผิวคนละสีกับเขาหรือเปล่า มีไหม ชาวอเมริกันผิวดำที่มาได้สุภาพสตรีแล้วคลอดลูกแล้วตัวเองทิ้งไปแล้วลูกเข้าโรงเรียน ถูกเพื่อนล้อมีไหม เห็นไหม ถามว่าเด็กเขาอยากจะเกิดมามีพ่อเป็นคนผิวดำไหม ตัวนี้สำคัญนะ มิฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ รังเกียจคน ขณะนี้ความอลหม่านในโลกทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความเดียดฉันกันไหม เราเปลี่ยนโลกได้ไหม โลกของเราเปลี่ยนได้ไหม โดยมุมมองอันนี้เข้าใจไหม ใครจะเดียดฉันใครแต่ถ้าไม่มีความเดียดฉันในจิตใจเราเราจะมองโลกงดงามขึ้นไหม ฉะนั้นสิ่งมหัศจรรย์อันแรกที่จะเกิดก็คือการลดความเดียดฉันคนที่แตกต่างกับเรา อันที่สองคืออะไร ผมคุยกับเด็กเวลาคุยกับเยาวชนบอกไอ้หลาน เองเลือกเกิดไม่ได้หรอก ผู้ร้ายร้อยชาฆ่าคนเป็นพ่อคนได้ไหม ผู้หญิงที่ค้ายาแล้วถูกจับเข้าคุกเป็นแม่เราได้ไหม เองอยากจะเกิดมีพ่อขี้เมาไหมไม่มี เองอยากจะเกิดมาชอบเพศเดียวกันไหมเองก็ไม่อยากเกิดจริงไหม แต่ฟังคำลุงไว้ทุกคนที่เกิดมามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่ากันไหม ไม่เท่า ไม่เท่าเพราะไอ้พวกที่เอาระเบิด ไป วางเพื่อจะพลีชีพคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ใช่มนุษย์ ฉะนั้นใครที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอยากมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ต้องทำสามข้อผมบอกเยาวชน หนึ่ง สิ่งที่เราทำต้องไม่ทำให้ตนเองและคนอื่น เดือดร้อนสอง ทำแล้วต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์อย่าทำไปทุกข์ไปและที่สำคัญอย่าดูถูกตัวเอง โอเคไหม เวลาผมไปพูดให้คนทั้งโรงพยาบาลฟังเนี่ยตั้งแต่ผู้ในการยันพนักงานเปลเลยบอกว่าทุกคนมีความสำคัญหมดเลย ฉะนั้นถ้าคุณดูถูกตัวเองว่าเราเป็นแค่พนักงานตัวเล็กหรือเราเป็นแค่หมออาวุโสน้อย ทุกคนสำคัญเท่ากันหมดเลยถ้าคุณหนึ่งไม่ทำให้ตนเองและคนอื่นเดือดร้อนสองคุณทำทุกอย่างด้วยความสุขมากความทุกข์และไม่ดูถูกตัวเองแล้วข้อสาม คุณทำสิ่งที่ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อและไร้สาระตัวนี้สำคัญนะ ทุกวันนี้ไอ้เศรษฐกิจไม่พอเพียงเพราะไอ้ความไร้สาระนี่แหละ ตกลง ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราทำครบสามข้อนี้คือไม่ทำให้ตนเองคนอื่นเดือดร้อนทำแล้วมีความสุขมากกว่าความทุกข์และไม่ดูถูกตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือไม่ทำสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไร้สาระ ความเป็นมนุษย์ของทุกคนเท่ากันไหมครับ เท่ากันตกลงถ้าเราเห็น curve อันนี้จะทำให้เรา เลิกรังเกียจคนที่แตกต่างจากเราและทำให้เราเลิกดูถูกตัวเอง และที่สำคัญก็คือตัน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  ถ้าเราเห็น curve เราจะเลิกหยิ่งผยองเลย ว่าเราเหนือคนอื่นเพราะเราก็คือส่วนหนึ่งใน curve ใช่ไหม ถามจริงผมพบสูตรอันนี้ รหัสนี้ไม่ได้ถอดกันง่ายๆ แต่ผมพบรหัสอันนี้แล้วผมถอดมาได้ ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยน ผมยิ่งใหญ่ไหม ไม่ยิ่งใหญ่เลย ผมก็แค่คนโชคดีที่ไปพบรหัสและถอดได้เท่านั้น ผมไม่กินก็หิวเหมือนท่าน ผมไม่นอนก็ง่วงเหมือนท่านจริงไหม ผมก็เป็นแค่เศษธุลีเล็กๆใน curve รูประฆังคว่ำเท่านั้นเองผมไม่ได้มามีอะไรดีกว่าท่านเลยนะศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เราเท่ากันถ้าเราทำสามข้อก็แค่นี้แล้วผมจะเย่อหยิ่งไปทำไมอะ ถามว่าบางคนที่เกิดมาในโลกนี้ ถูกเลี้ยงมาแล้วมองคนอื่นเลวไปหมดมีไหม มองคนอื่นต่ำไปมีไหมน่าเสียดายนะบางคน เด็กบางคนขอโทษใครไม่เป็นเลย เย่อหยิ่งขนาดนี้เห็นไหมอันถ้าเราสามารถใส่ตรงนี้ให้มนุษยชาติได้ ถ้าสามแนวคิดนี้เกิดในหัวใจใครได้มหัศจรรย์ไหมเนี่ย เราจะมองโลกเปลี่ยนไปเลยตกลง ท่านครับ เห็น ประโยชน์ของรหัสอันนี้ไหม ตกลงใคร เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเราถูกสร้างขึ้นมาในส่วนของ bell shape curve ขอดูอันไหนหนึ่งเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยโอ้โหฟังแล้วเกิดสาม แนวคิดนี้ทันทีอ่า อันที่สอง พอจะเห็นด้วยแต่มันยังเกิดหรือไม่ก็ไม่รู้นะแต่มันก็ทำท่าจะเกิดแหละ อันที่สามโอ้อะไรว่านั่งเสียเวลาฟังเย็นๆนี่น่าจะออกไปพักแล้วเบื่อจะตายห่า หรืออันที่สี่ เดี๋ยวต้องยกมือทุกทุกอันได้ไหม อันที่สี่อย่ามาถามแล้วว่าพูดพูดให้จบเถอะ ยังไงกูไม่ยกมือแหละ ใครเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ใครพอจะเห็นด้วยครับ ใครไม่ค่อยเห็นด้วย ใครจะไม่ตอบคำถามวันนี้จะไม่ยกมือ โอเคเห็นไหมมันจะคล้ายๆเป็น bell shape หน่อยๆเหมือนกัน เอาละ ถ้าผมจะขอใช้เวลาอีกนิดเดียวทำให้คนที่เห็นด้วยหน่อยๆเริ่มเห็นด้วยมากขึ้นท่านจะยอมเสียเวลานิดหนึ่งไหม สองนาที โอเคไหม ผมเป็นแค่กระจอกบุรุษ แต่ถ้าผมจะอ้าง ปราชญ์แห่งมนุษย์ว่า ปราชญ์แห่งมนุษย์ได้พบ bell shape curve มาก่อนที่ผมจะถอดรหัสซะอีก ถ้าท่านเห็นด้วยท่านจะเชื่อเลยว่าโลกนี้เป็น bell shape curve จริงๆเพราะอะไร เพราะเป็นพันปีมาแล้วที่ปราชญ์แห่งมนุษย์ได้พบ ลักษณะของธรรมชาติว่าเป็น bell shape curve ก็เลยวาดรูปสัญลักษณ์ของธรรมชาติเป็นรูปอะไรครับผม โอ้โห เองนานๆตอบที องคชาตมันเกี่ยวอะไรกับ bell shape วะฮะ เอาให้ได้รางวัลอย่างเนี้ย อ๋อได้แล้วได้แล้วก็ได้อยู่แล้ว ถามจริงๆลัทธิอ้าวลัทธิเต๋าวาดรูปลัทธิวาดวาดรูปสัญลักษณ์ของธรรมชาติเป็นรูปอะไรครับ ยกมือเร็วใครยังไม่ได้ เอารางวัลบอกแล้วนะไม่เอาไม่เอาไม่ยกก็ไม่ได้นะตอบผิดก็ได้เอาลูกกลมๆลูกสี่เหลี่ยมลูกสามเหลี่ยมก็ได้เอา รูปอะไรครับ ใครยังไม่ได้รางวัลอ้าว ไม่ยกก็ไม่เป็นไร คำตอบคือหยินกับหยาง หยินกับหยางแปลว่าทุกอย่างมีสองฟากอยู่ในตัวใช่ไหม ถูกครึ่งเดียวหยินกับหยางแปลว่าทุกอย่างมีสองฟากแต่เป็น curve รูประฆังคว่ำทำไมพูดอย่างนี้ดูดีๆดูดีๆถ้าหยินกับหยางแปลว่าทุกอย่างมีสองฟากอยู่ในตัวปราชญ์แห่งมนุษย์จะวาดหยินกับหยางเป็นรูปนี้ครับ แบ่งครึ่งวงกลมด้วยเส้นตรงหมดเรื่องหมดราวไม่ต้องเมื่อย และแบ่งเป็นครึ่งดำกับครึ่งขาวแต่ทำไมท่านถึงต้องแบ่งเป็นใช้เส้นโค้งแบ่งให้เป็น รูป หัวกับหางสีดำกับสีขาวไขว้กันอยู่ และตรงส่วนใหญ่ของบริเวณหัวของส่วนดำท่านใส่จุดขาวเข้าไป และตรงส่วนใหญ่ของหัวสีขาว ท่านใส่จุดดำเข้าไป ดูดีๆสมมุติ ตัวเส้นนี้เป็นเส้นแบ่งครึ่งระหว่างคนในคุกกับนอกคุก ส่วนใหญ่ ของคนในคุกยังมีความดีไหมครับ และส่วนใหญ่ของคนนอกคุกยังทำอะไรไม่เข้าท่ามีไหม เพราะนั้นหยินกับหยางไม่ใช่แปลว่าทุกอย่างมีสองฟากหยินกับหยางแปลว่าทุกอย่างมีสองฟากและเป็น bell shape curve ทำไมถึงถอดรหัสอันนี้ได้ สี่ปีที่แล้วกำลังบรรยายให้ครูกลุ่มหนึ่งฟังออกประมาณห้าปี กำลังจะบอกว่าครูครับเด็กทุกคนไม่ใช่ผ้าขาวเด็กมีธรรมชาติของตัวเองนะคุณครูต้องพยายามเข้าใจธรรมชาติของเด็กนะเห็นไหม แล้วธรรมชาติของเด็กเนี่ยเป็น curve รูประฆังคว่ำนะพอพูดคำว่าธรรมชาติของเด็กเป็น curve รูประฆังคว่ำปั๊บ มันเกิด ประกาย ภาพในจิตผม ธรรมชาติปั๊บ หยินกับหยาง curve รูประฆังคว่ำ เฮ้ย มันเกิดภาพนี้ขึ้นมาในจิตของผม บรรยายตอนนั้นสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มกลับไปบ้านห้าทุ่มกว่า คว้าแผ่นใสมานั่งเขียนแล้วได้ภาพนี้ที่มันตกผลึกเนี่ยทำให้ผมมั่นใจเลยว่าโลกนี้ถูกสร้างมา ในลักษณะนี้ครับ ดูดีๆนะ ผมอ้างปราชญ์แห่งมนุษย์หยินกับหยาง เกี่ยวข้องกับ curve รูประฆังคว่ำได้ยังไงนี่คือภาพที่ปรากฏในจิตผมในคืนนั้นเมื่อห้าปีที่แล้ว เห็นไหม ทุกอย่างในโลกนี้ มีการผสมกันของดำกับขาวเห็นไหม ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย บางวันเมตตามีไหม บางวันก็อำมหิต บางทีตอนเช้าฉลาดนะแต่ตอนบ่ายโง่ชิบหาย เพราะมันจะมีทั้งดีทั้งเลวมันทั้งมีทั้งมืดทั้งสว่างอยู่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่มันจะมีกึ่งๆนะแล้วส่วนเนี้ยก็จะค่อยๆเทาจางไปเรื่อยๆจนขาวบริสุทธิ์ ส่วนนี้เทาแก่ไปเรื่อยจนดำจนหาความดีไม่ได้มีอยู่นิดเดียว ไอ้ที่เลวสุดกับชั่วสุดนิดเดียวส่วนใหญ่จะเป็นส่วนผสมของขาวกับดำหมดเลยตกลงเมื่อกี้ที่พอจะมั่นใจเริ่มมั่นใจขึ้นไหมฮะโอเคแล้วผมสบายใจแล้วถ้าเข้าใจตรงนี้สิ่งมหัศจรรย์สามอย่างจะเกิดในจิตของเราคือหนึ่งเลิกเดียดฉันคนที่ แตกต่างกับเราสองเลิกดูถูกตัวเองและสามเลิกเย่อหยิ่งจองหองอ่านแอนมาถึงคำถามที่สำคัญ อะไรเป็นสิ่งกำหนดให้เกิดมาสูงต่ำดำขาวดีเลวรวยจนต่างกันในเคิร์ฟและคังความคำตอบคือสำหรับผู้ที่นับถือพระเป็นเจ้าคำตอบขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระองค์ แต่ถ้าเราเป็นพุทธคำตอบคือ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับผลของบุญธรรมกรรมแต่งและใครถูกใครผิดครับ ใครถูกใครผิดจ๊ะ คำตอบก็คือเราต้องฟันธงแล้วมนุษย์ถูกสร้างมาให้มีปัญญาแห่งการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่แต่ปัญญามนุษย์มีขอบเขตจำกัดไหมครับ นั่นก็คือถ้าเราถามคนมุสลิมถามคนคริสต์ ถามได้ทุกคำถามห้ามถามคำถามเดียวท่านครับท่านว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม และใครสร้างพระเจ้า ห้ามถาม โอเคไหม แต่ถ้าเป็นพุทธ ห้ามถามคำถามเกี่ยวกับอจินไตย อะคือไม่จินตะคือคิดอจินไตยคือสิ่งที่ปุถุชนไม่มีวันพบคำตอบ สมัยพุทธกาลมีคนทูลถามพระเจ้า คำถามทำนองนี้เคยถูกทูลถามพระพุทธเจ้ามาแล้ว จักรวาลเริ่มที่ใดสิ้นสุดเมื่อใดชาติก่อนมีไหมชาติหน้ามีไหมท่านตอบไงทราบไหม ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่เขาเล่าว่า ทรงกำใบไม้มากำและย้อนถามกลับไปบอกว่าใบไม้ในมือเราตถาคตกับใบไม้บนต้นอันไหนจะมีมากกว่ากันสานุศิษย์ทั้งหลายก็พร้อมใจกันตอบว่าบนต้นมีมากกว่าพระเจ้าข้าท่านบอกนั่นแหละเธอรู้แค่นี้พอ เธอรู้อริยสัจสี่พอแล้วเธอไม่ต้องไปรู้ใบไม้บนต้นอันไม่ยังประโยชน์ ใบไม้ในอุ้งพระหัตถ์คืออริยสัจสี่ใบไม้บนต้นก็คืออจินไตย อจินไตยคือสิ่งที่ปุถุชนอย่างเราไม่มีวันพบคำตอบสี่ข้อหนึ่งความเป็นมาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์